สวัสดีครับ ผมหมี SoccerGuru ครับ
ผมท็อป SoccerGuru ครับ
วันนี้เราอยู่ที่สนามเดิมนะครับแบริ่ง19
เรากลับมาแล้วนะครับ
ครับผม
กับ SoccerGuru
คิดถึงแฟนเพจมาก
ครับที่ผ่านๆมาเราเจอกวางก๋อนะครับทำให้เรามาดูกับแฟนๆมาหาแฟนๆไม่ได้
ครับผม
เพราะ
คันมากเลยครับตอนนี้
มาถึงคันในการอยากเล่นบอลเหรอครับ
เปล่าครับยุงเยอะ
กยครับช่วยได้นะครับ
ครับผม ครับ โอเค
โอเคครับสืบเนื่องจากเมื่อ2 คืนก่อนนะครับบุนเดสลีกา
สุดยอด
นัดนี้ บาเยิร์นก็ชนะถล่มทลายแล้วก็คือตามปกตินะมาตรฐานบาเยิร์นแต่สิ่งที่เขาพูดกันถึงทั่วโลกคือ
ครับผม นักเตะคนนี้ครับ
9 ประตู เอ้ยไม่ใช่ 9 นาที
5 ประตู 5 ประตูครับ
5 ประตู Robert Lewandowski นะครับ
ครับผม
คือ ลูกอื่นมันก็จริงๆเขาเป็นของหน้าที่เก่งนะระดับโลกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันจะมีลูกนึงอ่ะที่มันเป็นระดับโลกมากเลยอ่ะซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะมาทำให้น้องๆเห็นว่าการกระโดดวอลเล่
ก็พอใช้ได้ครับ ลูก ครับผม bicycle shoot
หรือการจักรยาน การ มันจะเป็นกึ่งลอยตัว half volley ก็ไม่เชิง จะตีลังกา 180 ก็ไม่ใช่ แต่เดี๋ยวดูครับ
ครึ่งครึ่ง
ครึ่ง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 เรากระโดดลอยตัวแล้วฟาดนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพี่บีจะเป็นคนสาธิตนะครับวันนี้
เดี๋ยวน้องๆไปดูนะครับ แต่ก่อนเห็นฟอร์มเลวานดอฟสกี้อย่างนี้นี่ แต่ก่อนเด็กๆเลวานดอฟสกี้ยังเรียกพี่นะครับ
คือเก่งกว่าใช่ไหมครับ
เปล่าครับอายุมากกว่า
เลยเรียกพี่
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มันระบบเมืองไทยใช่ไหมฮะ
โอเคครับเดี๋ยวมาลองดู <laughs> ใช่ครับ
โอ้มารักบอลไทย โอเค
โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ เบสจะเป็นโกให้นะครับผม
นะครับ
โอเคครับ ไปครับ เอาแบบว่าย้อยๆตรงๆ การที่ต้องวางเท้านะครับ แล้วก็ control ร่างกาย
แล้วไปอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ครับทางนี้ ทางนี้ครับ control ร่างกายขึ้นไป มา โอ้อันนี้พุ่งหม่งแล้ว สูงเกินไป
สูงไปใช่ไหมครับ เอามาอีกสักสองลูก
เอาใหม่ครับ เอาย้อยๆให้มันมาตรงนี้ครับ เหมือนฟาดนะครับ
พลาดใช่ไหมฮะ
ฟาดแบบตะกร้อเลยครับ มาเร็วปึ๊บ
โอ้ ประตู ไอ้ที่ไหวไหม อีกที
มา
ให้หายยากหน่อยแฟนคลับรออยู่โอ้
ครับ ครับอีกทีครับ เกือบได้แล้วครับเกือบดีแล้ว โยนดีๆนะครับ
โอ้ย
หญ้ามันลื่นไปหน่อยครับฝนตก
มาเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยจอกมาก
ครับเดี๋ยว เบสไปเปิดให้
ออน
นะครับ
นี่คือจะคิดตัวอย่างนี่คือเรารู้เลยว่ามันต้องมีแบบ ไม่ดีไม่ถูกกับถูกต้องเป็นยังไงคือผมนะครับ
มา
โอ้
เจ็บเลยครับ เอา แรงแรง
โอ้โห
อีกทีอีกที
อีกที
อีกทีอีกที
ไม่ได้กูไม่ยิงเลยเฮีย
อีกทีอีกที ได้
เออ
ครับดี
ไปที่ โอเค สนามเขาไล่แล้วหมดเวลาแล้ว โอเคครับตัวอย่างที่ดี
ลองทำกันดูนะครับ
ตัวลงหัว ตัวอย่างที่ดีก็จำไว้นะครับสำหรับ ยิ่งการที่จะเก่งได้เนี่ยก็ต้องฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนการที่จะเป็นเยดเดอร์อย่างบีได้เนี่ย
อยู่ที่การฝึกซ้อมใช่ครับผม
ต้องเย็ดแล้วเย็ด
เดี๋ยวครับ 18 บวกครับ
เอา18 บวก
อันนี้เราไม่ใช่รายการครับ
yes แล้ว yes เล่า yes แล้ว
อันนี้รายการ SoccerGuru ไม่ได้
yes
Soccer กูเอานะครับ
โอเค
ครับผม
เจอกันที่หน้า SoccerGuru
เจอกันที่หน้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ